วันนี้ทางร้านพิสิทธิ์เจริญซาวก็มีผลงานดีๆมานำเสนออีกครับกับ ดี แม็ก ครับ นะสวยรูปร่างภายนอกสวยงามมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ทำอะไรกับร้านเราไปบ้างนะครับ เข้ามาเลยครับผม อันนี้เป็นประตูปีกนกครับทำกับทางร้านพิสิทธิ์เจริญซาวนะครับผมสามวันครับทำการครับ ถ้าเพื่อนๆสนคนไหนสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด เจ็ด แปด สี่ เก้า นะครับเดี๋ยวผมแสดงวิธีการเปิดและปิดง่ายๆนะครับนี่นะครับปึ๊บลงมาแค่นี้เองแล้วปิดเข้าไป ครับการใช้งานง่ายมากครับเปิดแค่นี้แล้วก็ยกขึ้น แค่นี้ครับลองชมภายในดูครับ รอบตัว เดี๋ยวก่อน เออ ครับเห็นช่างไหมครับนี่ครับช่าง ผู้ชำนาญการของร้านเรานะครับอันนี้ นะกำลังเก็บงานที่บังโคลนล้ออยู่ครับใช้งานเหมือนกันครับช่างนี้ก็ลงง่ายๆครับ นี่เอาแค่นี้ครับผมขึ้นมาเลยใช้งานง่ายมาก ลองเข้ามานั่งดูนะครับเยอะไปล้อเลย ยังไงเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมานะครับผมบ๊ายบาย